องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งเดิมเป็นสภาตำบล หลังจากมีประกาศกระทรวงมหาดไทย เริ่มการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2539 สภาตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราจึงเปลี่ยนเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งจนถึงปัจจุบัน พันธกิจ สังคมคุณธรรม ผลผลิตปลอดภัย สดใสเป็นธรรม วิสัยทัศน์ สร้างเสริมรายได้ หลากหลายเกษตรกรรม ก้าวนำการศึกษา กำจัดปัญหายาเสพติด เศรษฐกิจเฟื่องฟู เชิดชูคุณธรรม ยุทธศาสตร์ประกอบด้วย 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการจัดระเบียบชุมชน สังคม และความสงบเรียบร้อย 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต การศึกษา ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการส่งเสริมการลงทุน พาณิชยกรรม การท่องเที่ยว การขนส่ง 6. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการบริหารบ้านเมือง และสังคมที่ดี
สวัสดีครับ พี่น้องชาวตำบลคลองหลวงแพ่งที่รักและเคารพทุกท่านนะครับกับผมนายภัสธรสิทธิการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งโดยทางคณะผู้บริหารและก็สมาชิกสภาบุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติงานมีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจยุทธศาสตร์ในการพัฒนาท้องถิ่นรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนเพื่อให้การทำงานมีความคล่องตัวสะดวกรวดเร็ว ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ตำบลคลองหลวงแพ่งของเรามีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการบริการสาธารณะแก่พี่น้องประชาชนนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และยังมีด้านการศึกษาการพัฒนาเด็กเยาวชนสนับสนุนการจัดการศึกษาภาคบังคับด้านการสังคม เรามีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการ สวัสดิการ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ด้านโครงสร้างพื้นฐานสิ่งสาธารณูปโภคถนนหนทางคลองและก็สาธารณูปการนะครับซึ่งรองรับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกยิ่งยิ่งขึ้นไป
โครงสร้างส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งประกอบด้วย 1. ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล 2. รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล 3. สำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล 4. กองคลัง 5. กองช่าง 6. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งตั้งอยู่ทิศตะวันตกของอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราติดต่อกับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอยู่ห่างจากอำเภอและตัวจังหวัดประมาณ 20 กิโลเมตรมีอาณาเขตติดต่อกับทิศเหนือติดต่อกับตำบลศาลาแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราทิศใต้ติดต่อกับตำบลเปล่งจังหวัดสมุทรปราการและแขวงขุนทองเขตลาดกระบังทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราและทิศตะวันตกติดต่อกับเขตหนองจอกและเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครมีเนื้อที่รวมทั้งตำบลคลองหลวงแพ่งประมาณ 36.41 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 22,837.50 ไร่ตำบลคลองหลวงแพ่งเป็นตำบลที่มีพื้นที่ราบอันเป็นส่วนหนึ่งของที่ราบลุ่มแม่น้ำบางปะกงมีห้วยหนองคลองบึงจำนวนมากเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและเพื่อการอุปโภคบริโภคอีกทั้งยังมีร่องน้ำลึกมีโครงการเชื่อมโยงกับพื้นที่ข้างเคียงจึงใช้ประโยชน์เพื่อการระบายน้ำและการคมนาคมสามารถเดินทางติดต่อกับตำบลใกล้เคียงและกรุงเทพมหานครได้โดยสะดวกเหมาะแก่การทำเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมตำบลคลองหลวงแพ่งแบ่งเขตการปกครองเป็น 14 หมู่บ้าน ปัจจุบันมีประชากรทั้งสิ้นประมาณ 13,020 คน 6,258 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีพื้นที่การเกษตรทั้งสิ้น 13,941 ไร่ มีจำนวนเกษตรกร 548 คน ซึ่งมีพื้นที่ทำข้าวนาปรังประมาณ 10,210 ไร่ทำข้าวนาปีประมาณ 10,210 ไร่ บ่อปลาประมาณ 1,011 ไร่ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ปลูกมะม่วง มะพร้าวอ่อน มะพร้าวแก่ และอาชีพอื่นๆ เช่น รับจ้าง และพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้น หน่วยธุรกิจภายในตำบลประกอบด้วย โรงสีประชารัฐชุมชน หมู่ 8 ผลิตข้าวหอมนิล ภูมิปัญญาชาวบ้าน มีการทำไข่เค็ม การจักสาน นวดประคบ การทำปลาร้าบูดู กระยาศาสตร์ ข้าวหอมนิลปลอดสาร ไข่ไก่โอแม็ก มีโรงงานอุตสาหกรรม 30 แห่ง สถานศึกษา มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 3 ศูนย์ประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแพ่งพิทยาภูมิ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองเจ้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสุเหร่าหลวงแพ่ง โรงเรียนระดับชั้นประถมศึกษามี 3 แห่งประกอบด้วย โรงเรียนบ้านคลองเจ้า เสนาวัดราชวิทยา โรงเรียนแพ่งพิทยาภูมิ โรงเรียนสุเหร่าหลวงแพ่ง โรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาประกอบด้วย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการฉะเชิงเทราและกศน.ตำบลคลองหลวงแพ่ง ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ 70% ศาสนาอิสลาม 30% มีวัดจำนวน 2 แห่งได้แก่ วัดสุทธาวาสตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ตำบลคลองหลวงแพ่ง วัดวีรโชติธรรมาราม ตั้งอยู่เลขที่ 32 หมู่ 4 ตำบลคลองหลวงแพ่ง คลองลำวังคา อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมลำดับที่ 28 ในฉะเชิงเทรามีมัสยิดจำนวน 2 แห่งประกอบด้วย มัสยิดนูลูนอิสลาม ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามัสยิดยามีอุนอิบาดะ หมู่ที่ 8 ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรามีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 1 แห่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรามีแหล่งน้ำในตำบลอยู่ 20 คลอง คลองชลประทาน และคลองธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญประกอบด้วย วัดวีรโชติธรรมาราม เป็นสถาปัตยกรรมลักษณะเดียวกับวัดโสธรวรารามวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรี มีรูปองค์พระหลวงพ่อฤาษีลิงดำ องค์ใหญ่ มีศาลาแก้ว มีโบสถ์กลางน้ำ ประเพณีที่สำคัญของตำบลประกอบด้วย ประเพณีสงกรานต์วันผู้สูงอายุ ประเพณีเข้าพรรษา ออกพรรษา ประเพณีลอยกระทง ในปี 2565 มีรายได้รวมทั้งสิ้น 73,958,380 บาท 50 สตางค์ ประกอบด้วยรายได้จากรัฐบาลจัดสรรให้ องค์การบริหารส่วนตำบลจัดเก็บเอง ค่าธรรมเนียมเก็บขยะ เงินอุดหนุนทั่วไป และเงินอุดหนุนตามภารกิจ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่ง แบ่งการบริหารงานออกเป็น องค์การบริหารส่วนตำบล สำนักงานปลัด กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หน่วยงานตรวจสอบภายใน จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งคือ อยู่ติดกับกรุงเทพมหานคร โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง เป็นระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC ทำให้พื้นที่ตำบลคลองหลวงแพ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยชั้นเลิศ พร้อมรองรับการขยายตัวของประชากรจากเมืองหลวงได้เป็นจำนวนมาก ทำให้ในอนาคตพื้นที่ในตำบลคลองหลวงแพ่งจะเป็นที่รองรับศูนย์กระจายสินค้า ศูนย์สุขภาพชุมชน ศูนย์รับรองผู้สูงอายุ ศูนย์สันทนาการ และสวนน้ำพร้อมเครื่องเล่นขนาดใหญ่ที่จะขยายการลงทุนเพิ่มขึ้นในอนาคต กิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งประกอบด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต โรงเรียนผู้สูงอายุ ด้านการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งแห่งนี้ จึงพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนตำบลคลองหลวงแพ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากความร่วมมือของคนในตำบลคลองหลวงแพ่งที่ร่วมกันคิด ร่วมกันทำร่วมกันสร้างชุมชนแห่งนี้ให้น่าอยู่ตลอดไป